สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม นะครับ การขุดหลุมขนมครกนะฮะ หรือการขุด slope ตกแต่งหลุมขนมครกนั่นเองนะครับ เนี่ยนะฮะการรีดนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ก็หลุมขนมครกตรงนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 12 เมตรนะครับ ความลึกเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 4 เมตรนะครับ แล้วก็เจาะสะดือสุดมือก็อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการดักตะกอนน้ำนะครับ ข้อดีของหลุมขนมครกนะครับ เวลาใบไม้เนี่ยนะครับ วิ่งผ่านหลุมนะครับ ก็จะตกตะกอนไปข้างล่างนะครับ ก็จะไม่ไปอุดตันในเรื่องของบ่อน้ำของเรานะครับ ช่วยในเรื่องของการกระจายความชุ่มชื้นนะครับ ให้ไปสู่พื้นที่ต่างๆนะครับ เก็บน้ำทำการเกษตรได้นะครับ เนี่ยนะ ก็ใช้การรีดนะครับ ตกแต่งด้วยหลังบุ้งกีนะครับ ของเราจะ ไม่ได้ใช้ปีกนะครับ ถ้าเป็นปีกก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้ปีกนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ อีสานบ้านเราก็จะใช้หลังบุ้งกีเนี่ยแหละครับรีดนะครับ เพื่อจะกดดินทรายให้แน่นนะครับ เนี่ยรถขุดของเรานะครับ CAT 320 นะครับ GC นะครับ PC 320 นะครับ ก็สามารถขุดลึกได้โดยเฉลี่ยที่ประมาณ 7 เมตรเลยนะครับ จากพื้นที่เรายืนอยู่นะครับ ถ้าฝังตัวลงไปเนี่ยนะครับ ก็สามารถขุดลึกได้ 2 เท่าเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพลขับของเรานะครับ ก็เหมาะกับการขุดบ่อน้ำใหญ่ๆนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็งานใหญ่ๆงานหลวงตัวนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับกับการขุดนะครับ แม้แต่งานโคกหนองนาก็ทำได้นะครับ ก็หลุมขนมครกตรงนี้นะครับ เมื่อเราตกแต่งเสร็จนะครับ เราก็จะทำการขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้นะฮะเชื่อมไปนะครับ บ่อรูปหัวใจตรงนี้นะครับ ที่เห็นกองดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขุดต่อจาก บ่อน้ำหัวใจตรงนี้นะครับ เชื่อมไปบ่อ ที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ 2 งานนะครับ บ่อ ตัวนั้นก็จะเป็นบ่อใหญ่สุดนะครับของพื้นที่นะครับ การขุด รีดนะครับให้สวยงามนะครับ งานตรงนี้ก็ความละเอียดเนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์พอดีนะครับ ก็จะไม่เน้นละเอียด มากเท่าไหร่นะครับเน้นการใช้งานจริงนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราชบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นไซต์งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับอยู่ที่7ไร่นะครับขุดบ่อน้ำประมาณ2ไร่นะครับ ทอยขึ้นทำโคกนะครับแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่เชื่อมต่อระหว่าง2บ่อนะครับ ก็ลงงานตรงนั้นได้ประมาณสัก7วันได้แล้วนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้เห็นคนงานแจ้งมาก็ประมาณสัก 40% ได้นะครับ เนี่ยนะ ก็จะแพทตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถขุดขนาด ใหญ่นะครับเครื่องยนต์ตอนนี้นะฮะเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่4สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบ Common Rail นะครับ ก็โหมดที่ใช้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดที่นิยมใช้ในเรื่องของการขุดตกแต่ง ขุดงานเบานะครับการขุดทอยดินนะครับ ส่วนวันไหนที่เราเจองานแข็งๆนะครับเราก็ใช้โหมด power นะครับโหมดที่ ให้ประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการทำงานนะครับก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับบุ้งกี่ของเราเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ การขุดโคกหนองนาเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่จะขุดง่ายเลยนะครับก็ต้องมีการ วางแผนในเรื่องของการวางดินนะครับ การวางดินให้ถูกจุดนะครับวางดินให้เป็นคันล้อมนะครับ การขุดตกแต่งนะครับต้องใช้เวลานะครับ ถ้าเป็นงานชั่วโมงนะครับถ้าเป็นงานชั่วโมงเนี่ยนะครับก็จะกินเวลาในช่วงของการตกแต่งเนี่ยนะครับ มากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมจะเป็นงานเหมานะครับงานเหมาเนี่ยเราเหมากันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ ขุดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นงานชั่วโมงเนี่ยนะครับการที่เสียเวลาในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากที่สุดในเรื่องของการตกแต่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวางดินนะครับวางดินการวาง หมากของงานนะครับให้ถูกต้องตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะครับผมก็จะรับงานเป็นประมาณว่า เป็นเหมาไปเลยนะครับสเปคงานขนาดไหนยังไงประมาณนี้นะครับ มาดูการตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ ชมการตกแต่งของเจ้าแคทนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ทีมที่3นะฮะ ตัวนี้จะขุดหลุมขนมครกนะครับ โยนดินทำเป็นคันล้อมที่นะฮะ ส่วนอัตราการกินน้ำมันของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นงานแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 11-12 ลิตรนะฮะต่อชั่วโมง นะครับ พอเวลามาเจองานหนักๆนะครับ อัดหนักๆสักหน่อยเนี่ยนะครับ การกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 12-15 ลิตรนะครับ หรือว่าถึง 16 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพของการทำงานนะครับ รถขุดของแต่ละค่ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับ ข้อแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ผมชอบแคทเนี่ยในเรื่องของความอึดทนนะครับ ประสิทธิภาพของงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ เป็นอันดับ 1ของโลกได้นะครับ แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะนิยมในเรื่องของรถขุดโกบิโก้นะครับ หรือว่าซูมิโตโมนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ที่มาแรงสุดก็จะเป็นในส่วนของ ซานี่นะครับ 215 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ยอดนิยมนะครับ ราคาโดนใจนะฮะ ราคาประหยัด ซานี่นะครับ ตอนนี้เราก็เว้นเป็นชานนะฮะ หรือว่าเป็นเบิร์มเป็นตะพักนั่นเองนะครับ เราก็ได้เห็นความเนียนนะฮะส่วนของที่เรารีดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีดให้สุดไปเลยนะครับอ้อมๆไปนะครับ เป็น step step ออกไปนะครับ งานตกแต่งเนี่ยนะครับ เราทำเร็วไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ นะ เราต้องถนอมหน้าดินเก่าไว้นะฮะ โอเคครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดโคกหนองนาก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามปรึกษางานขุดกับผมได้นะครับ ขุดบ่อน้ำ ถมที่นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ